พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง กับมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ ส่วนตอนกลางวันนั้นจะมีฟ้าหลัว เนื่องจากความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนที่ได้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองไปด้วยนะครับ อันหนึ่ง พายุไต้ฝุ่น ซูรีแค ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก หรือทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวผ่านไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจะออกห่างจากประเทศฟิลิปปินส์มากยิ่งขึ้น พายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย และในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร และร้อยเอ็ด โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศา ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง และมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมาก บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศา ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตก ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมาก บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตก ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบห้า องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ